จำเป็นต้องหาเงินส่ง หาเงินส่งฌาปนกิจ ลำบากลำบนคือหยัง ผู้หาแทบสิบ่ได้ใช้ ผู้หาแทบสิบ่ได้ใช้ สวัสดีค่ะ 8 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ จั่งสิค่านมหลานนี่โอ้ยหาเงินพี่น้อง ค่านมลูกนมหลานนี่โอ้กินเปลือง หาเงินก็บ่ทันเป็นหนี้เถ้าแก่อยู่คือหนึ่งอะโลด เบิกเขาหลายก็เกรงใจเขาเป็นหนี้เขาอยู่ปอดปอดอยู่ โอ้ยมาเฮ็ดงานหาเงิน เป็นหนี้หลายหลายเลยสิได้ขายไร่ใช้หนี้ คือเขาว่าน่ะมาเฮ็ดงานแต่ว่าไปขายไร่ <laughs> มาใช้หนี้ <laughs> ไปขายไร่ใช้หนี้เถ้าแก่ <laughs> เบิกเถ้าแก่หลาย หน่ายแรงเลยพี่น้องเอ้ย หาบ่ทันเลยก็ได้ หน่ายแรง ขอบคุณ5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ค่านมก็หลานก็กินค่านมทั้งจ้างเขาเลี้ยงหลานให้กันบ่มีผู้ใดซอยได้พี่น้องเอ้ย หน่ายแรง เบิกแต่เงินเถ้าแก่หลายจนว่าวินหัวหมดแล้วล่ะเป็นหนี้เขาอยู่30,000กว่าแล้ว เป็นหนี้เขาอยู่30,000กว่าแล้ว เบิกเขาบ่เซาจักเทื่อเดี๋ยวก็เบิกเดี๋ยวก็เบิกอยู่ แม่ก็เฒ่าๆก็เลี้ยงหลานบ่ได้ เพิ่นอายุหลายแล้ว 80 กว่าปีแล้ว เพิ่นก็ลำบากเพราะเพิ่น เพิ่นสิเลี้ยงจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ลูกก็บ่เป็นพื้นจักคน บ่ซอยแม่จักคน ลูกก็บ่ซอยแม่จักคนพี่น้องเอ้ย ครอบครัวบ่สมประกอบ ลูกเต้าก็ใหญ่แล้วก็บ่มุ่มแม่จักคน เฮ็ดงานอีล่อมอีหลอกหาเงินให้ทางบ้านใช้ ลูกเต้าก็บ่ซอยจักคน หากินแต่ปากเขา ยามบ่มีก็มาเอานำแม่พู้นล่ะ ยามแม่เว้าก็ตบแม่ไว้ ย้านแม่ไปเว้าให้คนอื่นได้ยินนำ บ่เว้าก็สิอกแตกตายพอดีแหล้ว บ่มีผู้ใดมาซอยพี่น้อง เอารถไปจำนำก็สินำให้ลูก นำให้ตอนแม่ไปไถ่คืน บัดยามมีเงินหลายๆ บ่เห็นเอามาใส่มือแม่ บัดยามอันนั้นอันนี้มาละมีแต่แม่ไปแก้ไขให้เบิดส่วนซุแนวแล้ว จนสิบ่ยังอิหยังจักแนวแล้วพี่น้อง เมื่อยหลาย